สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทบางเมืองสมุทรปราการนะคะ วันนี้เรามีส่งขนมนะคะ อยู่ที่โรงงาน ไทนิโต้ปากซอยบ้านเรานี่เองนะคะ เป็นโรงงาน ทำอวนส่งประเทศญี่ปุ่นนะคะ วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนนะคะ ออกตลาดมา แต่ก็มีออเดอร์ของน้องนะคะ เขาสั่งประจำโรงงาน เมื่อวานสั่งกรอบไปสิบกระทงนะคะ วันนี้สั่งสดเจ็ดโมงครึ่งเราจะมาส่ง เจ็ดโมงกว่าน้องก็ยังไม่มา โรงงาน ปากซอยบุญสิรินะคะ สมุทรปราการ ไทยนิโต้ น้องจะรับ ออเดอร์นะคะ แล้วก็สั่งถ้าทองม้วนสดนะมีจำนวนออเดอร์ เพราะว่ามันเป็น สดมันไม่หมด นะคะ ถ้าหมดไม่หมดจะเสียมะพร้าวน้ำหอม เมื่อเช้าเราขายที่ตลาดนะคะ ออกไปตีสี่ กลัวไม่ทันนะคะ หน้าตลาดก็ขายดี ตลาดปากน้ำนะคะ แล้วก็เจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็มาส่งน้อง สำหรับคนที่รับมาขายนะคะ รับมาเราก็จะเป็นราคาพิเศษนะคะ สิบกล่องขึ้นไป ยี่สิบห้าบาท นะคะ ส่งถึงที่ ส่วนทองม้วนกรอบก็ต้อง จะมีเรทของเขานะคะ ถุงละครึ่งโลง่ายๆ อันนี้รอน้องเข้ามานะคะ แต่ยังไงเราจะเดินไปป้อมยาม เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ไปส่งแม่ค้ามาขายของตอนเช้า หน้าโรงงาน โต๊ะนี่ซื้อเท่าไหร่คะ พี่หนูถามค่ะ
ตัวนี้เหลือสี่ร้อยกว่าบาท
ซื้อที่ไหนอะ
ซื้อใน TikTok
อ๋อ พับได้ใช่ไหม
ใช่ หมูกระเทียมกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาถามอีกทีนึงไปส่งของแป๊บนึง ถามโต๊ะ โต๊ะพับ นี่เป็นร้านค้า นี่เป็นร้านน้ำ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาฝากไว้ที่ป้อมยาม ตอนนี้พนักงานกำลังเข้ามานะคะ ก่อนแปดโมง แต่น้องเขานัดไว้เจ็ดโมงครึ่ง พี่ยามสวัสดีค่ะ หนูมาส่งของให้น้องเปิ้ล ทองม้วนอะ
เปิ้ลขาวเปิ้ลดำ
เปิ้ลขาวอู้มีหลายเปิ้ลเนาะ
มีหลายสองเปิ้ลเนี่ย
เจ็ดโมงครึ่งอะเขานัดหนู
อะไรอ่ะปลาเหรอ อ๋อขนม
เอามีที่วางไหม
ก็วางในกล่องในกล่องอ่ะ
โอเค
ไม่รอ
กลัวมันเสียมันแดดจ้ะ
ไม่รอเขาใช่ไหม
ไม่รอไม่รอ เพราะว่าเขาโอนตังเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใส่กล่องนี่ไว้
เอาเหรอคะไม่แดดเหรอพี่
ไม่ใส่กล่องเดียวมันก็
นี่ไงไม่ใช่มันมาแล้วเหรอใช่ เขามาเขามาไอ้น้องเปิ้ล
ไอ้ ไอ้นี่บังไว้
โอเค เอานี่ขนมของใครด้วยอ่ะ
เขารอใส่ฝา
จ้า
ให้อะไรสาคูอ่ะ
อืมทองม้วนส
อ๋อ
ดหาว่าสาคู เดี๋ยวขอถ่ายรูปเดี๋ยวส่งให้น้องเขาดู
โอเคโอเค
เรียบร้อยแล้วฝากไว้ขอบคุณนะคะ เรียบร้อยฝากยามไว้ คงคงไม่มีช่องแล้วใช่ไหมโต๊ะเนี่ยหนูอยากได้อ่ะ สี่ร้อย ไม่ใช่สี่ร้อยเก้าเก้าเหรอ
มันแล้วแต่นี่ อันนี้ แล้วแต่ร้าน เอาช้อนไหม
แล้วทำไงเข้าไปดูในช่องไหนอะคะมีไหม
ใน TikTok โต๊ะพับอเนกประสงค์
อ๋อนะถ้ากลัวละมันตรงไหมกดตรงปกไหม
สิบบาท ตรง
ตรงนะโต๊ะพับอเนกประสงค์เนาะ
ใช่ พี่ต้องดูอ่ะ มันมีหลายราคาหลายไอ้นี่
สนใจโต๊ะ อืม ขนาด หลายราคาหลายขนาดเนาะ
สิบสองอะไรนะ จำไม่ได้
มันพอดีพกน้ำมอเตอร์ไซค์ได้
ใช่พับ ได้อะไรได้
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูเข้าไปดู ตอนนี้เรา ส่งของฝากไว้ที่ป้อมยามเรียบร้อย คงไม่รอน้องเขาแล้ว เอาหิ้วไปแล้วแม่เขาหิ้วไปแล้ว แม่ของเปิ้ลหิ้วไปแล้วจะแปดโมงแล้ว แต่ยังไงวันนี้นะคะขอเก็บภาพบรรยากาศมาส่งของโรงงานไทยไนลอนไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ ออเดอร์สามสิบกล่อง น้องเปิ้ล อยู่ในซอยนะคะ ใกล้บ้าน เขารับทุกเดือนค่ะทุกเดือนทั้งสดทั้งกรอบ สำหรับ ท่านใดนะคะสนใจนะคะทำงานโรงงานหรือว่ามีผู้ร่วมงานนะคะสนใจรับไปขายก็ติดต่อได้มานะคะที่ช่องนี้หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ สาม หก สาม เก้า เจ็ด นะคะขอขอบคุณทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม จากช่องทองม้วนสาวภูไทยสวัสดีค่ะ